มาดูตัว Nokia Lumia แปดสองศูนย์ Windows Phone แปด อีกครั้งหนึ่งครับ ผมว่ามาปิดช็อตเด็ดกันด้วยตัวนี้ดีกว่า App Highlight App Highlight นะครับ ก็คือจะเป็น default มาจากกับเครื่องนะครับ สามารถที่จะค้นหา Application ต่างๆ ที่มันเป็น ไฮไลท์นั่นแหละ หรือว่าคือทับศัพท์ไฮไลท์ก็คือเป็นแอปที่น่าสนใจนะครับ ที่แบบเป็นแอปเด็ดๆ มีอะไรบ้างเนี่ย มีไทยดิกอ่าดิกชันนารีก็น่าสนใจเพราะเราคนไทยไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ ก็มีดิกติดตัวไว้ก่อนก็เป็นข้อดี หรือโอ้ครอบครัวข่าวสารนี่ฮอตมาก หรือว่าจะเป็นโอ้การทำธุรกรรมก็จะมีนะของ K Mobile Banking นะครับ รวมถึงโอ้มี Facebook Touch นี่แบบฟรีๆนะครับ ใช้งาน Facebook แบบง่ายๆ หรือเราจะหาแอปไทยก็ได้เหมือนกันนะครับ โอ้มีอะไรบ้างวงใน Major โอ้เพียบเลย เอส เอฟ ก็สนับสนุนนะครับ ถ้ามีอันไหนที่เปิดให้เสียตังค์นะครับ ก็สนับสนุนกันได้ แต่นี้ฟรีหมด หรือลองเข้าไปดูที่เอกสิทธิ์เฉพาะโนเกีย นี่เลยสำคัญสำหรับคนใช้โนเกียนะครับ Photo Beamer You Send It Nokia Plus Punch Beta นะครับ มีเยอะครับ คือสังเกตง่ายๆคือจะเป็นจากแอปจาก Nokia Corporation นะ เพียบเลยครับ จากโนเกียทั้งนั้น ก็อาจจะเป็นแอป Third Party ที่โนเกียดีลมาบ้าง หรือว่าเป็นแอปของโนเกียเองที่เป็นพวกต่างๆ สามารถ choose ที่นี่มากราฟเกี่ยวกับกล้องนะครับ พวกนี้เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะโนเกียเท่านั้นนะครับ สนใจก็เข้าไปใน App Highlight นะครับ แล้วก็ลิงก์มาที่แอปเฉพาะของโนเกียแล้วก็เลือกดาวน์โหลดกันได้สบายๆเลย มีบทวิจารณ์ไหมมีด้วยนะครับ มีภาพตัวอย่าง และเราก็โหลดฟรีๆไปเลยนะครับโนเกียให้ใช้กันฟรีๆนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นเครื่องอื่นบางแอปนี่อาจจะต้องเสียตังค์ซะด้วยซ้ำนี่ครับปื๊ดมาละ ต่อ Wi-Fi ก็เร็วนิดนึง อย่างเช่น Photo Beamer ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยใช้งานได้ทันทีนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับยินดีต้อนรับ แสดงภาพถ่ายของฉัน อ่า ก็เป็น App ตัวอย่างครับตัวหนึ่ง ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ นอกจากเล่นฟังก์ชันต่างๆหมดแล้วก็แน่นอนว่า Application บน Windows Phone นี่เป็นมีเป็นแสน App แล้วนะครับ ต้องบอกว่าเพียบ แค่นี้ก็ใช้กันไม่หมดแล้วที่ใครบอกว่าน้อย ก็ลองมาใช้กันดูนะครับ กับตัว Nokia Lumia แปดสองศูนย์ Windows Phone 8 เครื่องนี้นะครับ สุดยอดเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ เอาไว้พบกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ